สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เย็นนี้เราจะมีเมนูแกงถั่วฝักยาวใส่ไก่นะคะ เป็นแกงแบบทางภาคเหนือเนาะ แกงเมืองเมือง นี่ ไก่สดสด สับออกมาแล้ว แล้วก็นี่คือถั่วฝักยาวของเราที่เราล้างแล้วก็หั่นไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาเตรียมเครื่องปรุงพริกกันก่อนนะคะ ก็จะมีตะไคร้ซอย อันนี้อย่างแม่
ค่ะ
อ่า แล้วก็จะมีข่าซอยนะคะ เขาก็จะหั่นเป็นแว่นเล็กๆ เพื่อที่เวลาตำเนี่ยมันจะได้ละเอียดเนาะ
ขมิ้น
ขมิ้นซอยค่ะ นี่หั่นลงไปเป็นแบบนี้เลย เสร็จแล้วก็เอาทุกอย่างลงไปในครกแบบนี้เลย นี่ค่ะ แล้วก็จะมีหอมแดงแล้วก็กระเทียมด้วยนะคะ ที่จะใส่ลงไปตำเป็นเครื่องปรุงเนาะ นี่ มีกระเทียม หอมแดง แกนผักป้อม นี่ หรือที่เขาเรียกเม็ดผักชีนะคะ เทลงไปด้วย แล้วก็จะมีเกลือค่ะ เกลือแกงนะคะ หนึ่งช้อน พริกแห้งค่ะ พริกแห้ง
พี่นี่เพชรนะเจ้าเพชรนะ
พอทุกอย่างลงไปในครกแล้ว เราก็มานำมาโขลกค่ะ โขลกให้เข้ากันนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็จะมาเติมกะปิค่ะ หนึ่งช้อน เสร็จแล้วก็จะโขลกให้เข้ากันกับพริกที่เราเอาลงครกไว้เมื่อกี้เนาะ เครื่องปรุงทั้งหมด อือหือ กลิ่นเตะจมูกมากเลย
ขาวกระเทียม
นี่ เราก็จะตำกระเทียมก่อนนะคะ คือแม่จะคั่วไก่ก่อน
น้ำมัน
นี่ ใส่น้ำมันลงไปนิดนึง จะคั่วในหม้อแบบนี้เลย นี่ค่ะ พอน้ำมันเริ่มร้อนแล้วก็เอากระเทียมลงไปผัดก่อน พอกระเทียมเริ่มหอมแล้วก็เอาพริกลงเลยค่ะ นี่ ก็จะคั่วพริกในหม้อก่อนแบบนี้เลย หืมหอม นี่ไก่นะคะ เอาไก่ลงเลย เสร็จแล้วก็จะผัดไก่คั่วไก่ในน้ำมันก่อน ให้ไก่สุกก่อน แล้วก็จะเทน้ำลงในครกนะ เป็นน้ำล้างครก
ขาดน้ำล้างโคกมันล้ำนะ
นี่ค่ะ นี่ เอาน้ำล้างครกเนาะ เทลงไป แล้วก็เติมน้ำลงไปค่ะ นี่ตอนนี้น้ำเดือดแล้ว แล้วก็ใส่ถั่วฝักยาวลงไปเลยค่ะ เราต้มนานไหมแม่
มันอยู่
เมินอยู่ เมินภาษาเหนือนะคะ ก็คือนาน <laughs>
เอาจนมันสุก
ต้มจนมันสุก แล้วเราจะเติมอะไรอีกไหมแม่
เติมอยู่ผักชีผักหยังนะจ๊ะ
อ๋อ โอเค ระหว่างนี้เราก็จะรอให้ถั่วสุกก่อนนะคะ นี่ค่ะ เราก็เอาผักชีนะคะ มาหั่นเนาะ เติมผงนัวไปนิดนึงค่ะ อ่า เสร็จแล้วก็เอาผักชีนะคะ โรยลงไปเลย ในนี้จะมีผักชีแล้วก็ผักชีฝรั่งนะคะ เพื่อให้แบบแกงของเราเนี่ยจะเพิ่มความหอมมากยิ่งขึ้นค่ะ อ่า หลังจากเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็มาชิมก่อน เป็นได้แม่
อร่อย
อร่อย <laughs> นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ตักใส่ถ้วยเลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟ พร้อมทานนะคะ นี่ โอ้โห ถั่วของเราก็เก็บสดๆจากในสวนหลังบ้านเลยนะคะ